बैग यहाँ पे रख दूंगा,
อ่ะ
मैं किलची लेकर आता हूँ।
โอเค I welcome you guys to my YouTube channel and finally I am here at my best friend Nani's house. लाई नानी के लिए and यहाँ पे कितना अच्छा है मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कल। हम चलते हैं नीचे, ये नानी को देने हैं। मैंने आपके लिए ये लाई।
ये क्यों लाए?
लाई।
क्यों लाए बेटा?
ऐसे लाई, मुझे अच्छा लगता है।
कोई गेट में पर्स है।
ऋषि मारो। อันนี้ก็คือบ้านคุณยายนะคะ เป็นบ้านเก่าก็ไม่ได้เก่ามากแต่สวยมากเลย นี่ก็เป็นบ้านของคุณยายนะคะ
अच्छा नहीं, she don't know me. हाँ, नानी मेरी, ये मेरी नानी है ना। हाँ।
किनकी बेटी है ये?
योगिता।
เพื่อนสาวฉันบุกรุก
हाँ।
บ้านคนที่ไม่รู้จัก
हम ऐसे घूम रहे थे।
แล้วเขาก็เรียกไปเดินแล้วเขาก็เรียกไปนั่งเล่นนะคะ
ये मेरी दोस्त है।
Namaste uncle. ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปค่ะข้างบน คือมันสูงมากค่ะ อย่าอุ้ยเขามีวัวด้วยนะคะตรงนี้ อุ้ย let's go and touch. มีวัวด้วยนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปกับ โอ้ย I don't even know from which way can I go. This one. अगर मार दिया ना अर्शिया।
No, she will not kill.
उई दूध भी है इसका। Hi.
But give this.
भाई पूरा।
Half, up to you.
भाई कितना खाएगी?
Maybe hello, I think.
Yeah, it's hello. สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนสาวนะคะ เรามาไร่ของคุณยายเพื่อนสาวแล้วเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.1แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.1นะคะ แล้วเพื่อนก็พามาเที่ยวบ้านคุณยาย What? อันนี้ก็ไม่ใช่วัวของเพื่อนนะคะ แต่ว่าเป็นวัวของเพื่อนบ้านคนนี้ คุณลุงที่เมื่อสักครู่เราไปเจอกันเขาโอ้ย What smell? อันนี้ก็เป็นผักที่เขาปลูกเอาไว้นะคะ คือสวยมากเลยอะแล้วก็มี Oh my god.
และนี่ก็คืออินเดียนะคะ อินเดีย โอ้ย
This is just for the
I know.
Mental support. I miss you all. Let's dance.
Arshia, show your cup. <laughs> Let's go. I love this place.
See, that is also a village. You can hear the voice of cows. I think that uncle came from there.
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นมานะคะ แล้วก็จะพาไปดูรอบๆกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้านะคะ แล้วก็ตื่นมาแล้วนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าที่นี่ตอนเช้ามันอากาศเป็นยังไงบ้าง คืออากาศมันดีมากเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือสวนแอปเปิลคุณยายนะคะ แล้วคุณยายก็ปลูกผักมาเยอะมากเลยค่ะ มีต้นบีทรูทด้วย นี่ เยอะมากเลย แล้วก็มีเมฆนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นภูเขาเนาะ ก็จะมีบ้านน้อยมากเลยนะคะ อย่างเช่นตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ก็คือน้อยมากเลย เพราะว่าที่เนี่ยมันก็จะเป็นทางชัน ตอนเดินขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะพาไปดูกัน เป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่คือทางที่แบบคนขึ้นมาก็จะเป็นทางอย่างนี้นะคะ คือทางมันเล็กมาก ใช่ นี่แล้วก็เลาะๆมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือบ้านคุณยาย แล้วตอนเช้าๆนะคะ คุณยายก็จะเปิดเพลงโอมนมัสชิวายนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะไปดูรอบๆนะคะ ว่าที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง ดูสวนแอปเปิลแล้วก็ไปปีนภูเขากันนะคะ รอเพื่อนสาวตื่นอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา6โมงเช้า เพื่อนก็ยังนอนอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักประมาณ7โมงเพื่อนก็จะตื่นนะคะ แล้วเราก็จะทานข้าวแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันนะคะ ตอนนี้เพื่อนสาวก็กำลังจะออกไปเดินหาพริกนะคะ Arshia, what are you doing?
Finding chili.
<laughs>
Amla, no? What is this? Amla.
This is tomatoes.
But what the fuck?
What? <laughs> Nice tomatoes.
Bye. Where is
ตอนนี้เรากำลังจะทานข้าวแล้วก็ออกไปเดินเล่นกันนะคะ เรามาหาต้นพริก เพราะว่าต้องทานอาหารเช้าก่อน อันนี้ก็คือเพื่อนสาว ซึ่งไม่รู้อะไรเลย หาต้นพริกไม่เจอ <laughs> คุณยายก็ต้องมาหาแทนนะคะ
นี่คือคุณยาย
यहाँ पर इधर।
อันนี้ก็คือต้นพริกของคุณยาย I didn't even notice. Chuduza. Nani.
ये देखो कैसी लगी। नहीं।
<laughs> Cute.
No, नहीं।
Tell now how will my mom click photo? <laughs> นี่ก็เป็นหมาน้อย Hey Sweetie เขาชื่อ Sweetie นะคะ
अभी।
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปทานข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นกัน แล้วเพื่อนสาวก็ทำอาหารให้เรานะคะ
The one who cooks every day. For her, I cook every day. She makes me work like this. Go make.
แล้วตอนนี้นะคะ เพื่อนสาวเราก็กำลังทำอาหารอยู่
By nothing, I don't understand anything.
เมนูนี้ชื่อปรานท่า What is it?
Then I'm making parantha.
Yeah.
See, I just guessed. I don't understand. I just
What? My God,
Like this? Yeah, it's enough. And you put in this. Yeah. And then you already know. Yeah, just roll.
Pretty.
थोड़ा सा देना इसको भी। देख। नहीं है।
สรุปนะคะพอทานข้าวเสร็จฝนก็ตกปั๊บเลยนะคะซึ่งทำให้เราออกไปไหนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่าจะรอถึงตอนช่วงเย็นๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ค่ะ อากาศเป็นแบบนี้ ฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะนะ ตอนนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วฝนก็หยุดตกแล้วแดดก็ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้นะคะลอยกับอาเชียก็กำลังจะไปเดินดูสวนแอปเปิลนะคะ ว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ที่นี่มีอะไรบ้าง ตอนนี้กอยก็อยู่หมู่บ้านที่ลึกลับนะคะ ที่ไม่มีคนมาเที่ยวเลย ก็คือเป็นแค่บ้านคนนะคะ แต่ว่าอยู่กลางภูเขานะคะ ไม่มีตลาด แล้วก็ไม่มีร้านอาหารไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอยู่บนภูเขาเลย ก็คือต้องขึ้นมาแล้วก็เป็นทางชันมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
They have first, okay. No, you can open also. Where is the khopda?
अबे हट जा, इतना मारूंगी ना, गिरा दूंगी नीचे।
เราก็มา
Glaucoma.
<laughs>
Oi, Shiny. तेरी टी शर्ट गंदी कर रही हो।
คนที่นี่นะคะ อาชีพเขาก็คือไร่แอปเปิลเราจะพาไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง คือต้นแอปเปิลมันเยอะมาก Come speak.
I want to speak something in Thai.
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเขาเก็บแอปเปิลกันยังไง Can you just lead me the way first?
Don't bring him in between.
Huh?
It's a headache no to like pluck tree. No, but anybody can steal somebody else's. They also, I feel.
Are you planning to steal?
Yeah.
<laughs> นี่ก็คือวิธีการเก็บแอปเปิลของที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันค่ะ นี่มันก็จะเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งทางลงมันยากมาก ต้องเดินเลาะผ่านทางนี้ไปแล้วคือทางมันเล็กมากนะคะนี่ก็คือต้องเดินลงไป จนสุดถึงข้างล่าง ถึงจะออกไปได้ แล้วคือไปตลาดก็คือไกลมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนที่นี่อยากไปซื้อของหรือว่าอยากไปช้อปปิ้งก็คือต้องซื้อมาเป็นสต็อก แล้วก็เก็บไว้นะคะ ก็ คือไม่มีตลาดเลยหรือถ้ามีก็เป็น
Oh, देखना.
shop เล็กๆที่ได้แค่ของแบบที่มันเป็นของ ง่ายๆนะคะ
Oh, can you get aside? I'm doing something.
<laughs> ส่วนตรงนี้ตอนนี้คือตรงนี้มันคือ location ที่ไหนก็คือ Himachal Pradesh นะคะ เป็นภาคเหนือของอินเดียโอ้ย What is the exact location of this? Which village?
Dhara.
Dhara ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ชื่อธา รานะคะ
Oh, can you get aside? I'm doing.
เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ก็คือไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีโรงแรมไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแค่บ้านคนนะ
If I was.
<laughs> ส่วนผู้หญิงที่นี่เขาก็จะมีการแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ซึ่ง
What one lakh?
นี่
No.
เขาก็จะโพกหัวแบบนี้ที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะอันนี้เพื่อนก็ทำอะไรก็ไม่รู้
I want to.
หนู
No.
มา
Ma.
จาก
What?
จาก
Chak.
ที่นี่
What is it?
ที่นี่
Tini.
ค่ะ
Ka.
หนูมาจากที่นี่ค่ะ
Numa blah blah blah.
<laughs> นี่ก็ไปดูคุณยายกันนะคะ คุณยายก็จะแต่งตัวแบบนี้ เขาก็จะมีเสื้อกั๊กนะคะ แล้วก็ไส้แล้วก็เป็นเสื้อกั๊กแล้วก็เป็นที่โพกหัว बांधना पड़ता ना?
हाँ।
क्यों ये क्यों बांधते हैं?
ये इधर गांव में ना मंदिर होते हैं ना बाहर
ओके।
तब पहनते हम इसको।
ये
हाँ।
अच्छा, ओके। คุณยายบอกว่า <laughs> เราต้องโพกหัวเพราะว่าแถวนี้มันเป็นมีวัดมีอะไรด้วยนะคะ ซึ่งเราต้องปิดผมนะคะ คุณยายบอก ส่วนคนที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นชีวิตแบบ basic มากๆ ก็คือทำสวนแล้วก็ทำไร่แอปเปิลแล้วก็มีลูกแพรนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลเขียวมีหมดเลยนะคะ คือมันแบบเป็นแบบดีมากแล้วเราก็จะแบบ isolate จาก city ไปเลยนะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นเมืองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าดูได้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เป็นภูเขาอย่างเดียวนะคะ คือแบบไม่มีตลาดเลย แล้วก็ไม่มีร้านอาหารหรือว่าไม่มี beauty parlor อะไรพวกนี้เลย คือแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆ เขาก็จะปลูกผักแล้วก็ทำไร่ทำสวนของเขาไปนะคะ แต่
เราจะพาไปดูลูกแอปเปิลแบบใกล้ๆนะคะ อันนี้คุณยายบอกว่าอย่าเพิ่งเด็ดกินเลย เพราะว่าเขาเพิ่งฉีดยากินได้หลังสัก7-8 วัน คือแบบลูกมันดกมาก แล้วมันแบบเต็มต้นเลยค่ะ มีทั้งแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดงนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูสวนของคุณยายนะคะว่าคุณยายปลูกอะไรไว้บ้าง นี่คือสวนผักของคุณยาย คุณยายก็มีต้นบีทรูทนะคะ ตรงนี้ แล้วคุณยายก็มีที่พักของคนงานค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุณยายคนงานเยอะมาก นี่ แล้วก็มีต้นพริกด้วยนะคะ สงสัยเมื่อเช้ายาย นี่คือต้นพริกนะคะ มีพริก เป็นแบบนี้
Yeah.
เราจะพาไปดูวัวกันนะคะ
Why do you think everybody's gonna scold you?
There's no cow. There's no cow.
I think she's inside. P. Oh! Oh my god, I warned you.
อันนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเลี้ยงวัว แต่ก่อนบ้านคุณยายอาเชียก็เลี้ยงวัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีแล้วตอนนี้ ตอนนี้น้องวัวก็อยู่ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เขาจะกินหญ้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็มีปลูกข้าวโพดด้วยนะคะ กะหล่ำก็มีด้วยนะคะ ตรงนี้เลย
Why, how did you come? Why it's slippery?
Go, we came. Oh!
Let's go.
อันนี้ก็เป็นลูกแพรนะคะ Oh, I think they're collecting it ऊपर. See? She's there. There's a lady. Come and check. Let's go.
फिर गिरेगी।
Show that side. What you are seeing? You.
I was joking.
นี่ก็คือหมู่บ้านนะคะ วันนี้เราก็จบกันแค่นี้แล้วกัน เมื่อสักครู่อ่ะคือมีงูด้วยนะคะทุกคน ก็เลยเดินกลับมา ไม่กล้าเดินไปต่อเพราะว่าใส่รองเท้าแตะมากลัวงูกัด चल Go. นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปตลาดนะคะ มาจากทางนี้ อันนี้ก้อยกำลังขึ้นกลับบ้าน ก็จบกันแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปติดตามชีวิตคุณยายกับคนที่นี่กันนะคะ ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็คุณยายทำอาหารอะไรบ้างนะคะ ส่วนตัวกอยอะคือกอยชอบที่นี่มากเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านที่ไกลจากเมืองหลักมาก ก็คือต้องขึ้นมาบนภูเขานะคะ แล้วกว่าจะเดินขึ้นมาถึงเนี่ยมันก็ไกลมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าก็คือเหนื่อยอะค่ะ ก็คือจะมีเด็กของคุณยายมาหอบของ เอาตะกร้าสีฟ้าๆค่ะ มาหอบของขึ้นไปให้ แล้วคุณยายก็มารับนะคะ ข้อเสียก็คือมันไม่มีตลาด ไม่มีร้านอาหาร ไม่มีอะไรเลย ก็คือต้องไปซื้อสต็อกจากข้างล่างมานะคะ แล้วก็มาตุนไว้ที่บ้าน ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีกว่าจะเข้าเมืองนะคะ แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้าน แต่ว่าก็คือกอยอะส่วนตัวก็คือชอบที่นี่มาก เพราะว่ามันธรรมชาติสุดๆ มันมีแค่บ้านจริงๆนะคะ มันเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านลับ คือเป็นแค่หมู่บ้าน เป็นแค่บ้านคนจริงๆเลย คือไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แล้วหน้าหนาวก็คือหิมะตกนะคะ คือแบบหนาวมาก คุณยายบอก ก็คืออยากมาอีกนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของคุณยายเพื่อนสนิทกอยค่ะ ที่ชื่ออาเชียนะคะ เพื่อนก็พามาเที่ยว มันเป็นแบบอากาศมันเย็น คือไม่ต้องใช้แอร์เลย แล้วก็ไม่มีพัดลมด้วย ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าไลค์อย่าลืม เอ้ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย